สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะครับผมมีภารกิจฮะเป็นวันเกิดของอาจารย์ผมเองครับอาจารย์มุ้ยนะครับแฟนอาจารย์หนึ่งเอง
ครับผม
วันนี้ครับผมสร้างเหตุการณ์คือสร้างเรื่องนะครับ
ครับ
ที่แบบให้เขาปวดหัวให้เขาเครียดเพราะว่าเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเขานี่ฮะ ผมซื้อเค้กมาแล้ว
ครับผม
นี่ครับนี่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  นี่ Happy Birthday ครูมุ้ยนะครับตอนนี้หลายราคาฮะไม่ได้จ่ายเองแต่เป็นตังค์ผมนะครับ ให้พ่อสั่งเมื่อเช้า
แป๋ว
ครับวันนี้นะครับไปดูกันครับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะครับเพื่อไปเมื่อเมื่อสักพักอะผมเลิกสอบผมก็ปั่นเขาว่ามีเรื่องราวที่เครียดครูหนึ่งอยากจะย้ายไปสอนที่อื่นแล้วเขาก็วิ่งตามมาเครียดเรื่องอะไรเราก็ไม่บอกว่ารอที่นี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมากลับมาเคลียร์ตอนนี้ครับซื้อเค้กมาแล้วเดี๋ยวเข้าโรงเรียนนะครับเดี๋ยวจะอัดต่อเลย นะครับ
ดูตอนต่อไปนะครับ
โยนเลยค่อยๆขับไปครับตอนนี้จะถึงโรงเรียนแล้ว นะฮะเดี๋ยวต้องหาคนอัดคลิปไปด้วย คือจริงๆแล้วผมไม่ถนัดเรื่องแบบโกหกหรือไม่ได้เขาไม่ได้โกหกเรื่องแบบสร้างสรรค์อะไรให้ให้อาจารย์ปวดหัวมันไม่ใช่ทางผมไง คืออาจารย์เขาสั่งอะเราก็ต้องทำ บอกแล้วอย่าให้ผมคิด ถ้าผมคิดมันมีแต่เรื่องดีนี่เขาสั่งให้เราทำอย่างนี้ไงเราก็ไม่อยากให้อาจารย์ปวดหัวหรอก จะถึงแล้วครับทุกคนนี่ คนนี้บอกคนที่อยากจะคิดคือคนนี้ฮะ
ครับผม ครับ
นะครับ ครับ จะถึงแล้วฮะ วันนี้นะฮะมีเรื่องมีราวแน่นอนเดี๋ยวเข้าไปจะแบบขึงขังเลยฮะทุกคน จะแบบขึงขังขึงขังเลย ครับ
ตอนนี้นะครับถึงจุดพิกัดนะครับหน้าโรงเรียนครูประชาสรรค์
ใช่ครับ นี่เข้าแล้วเข้าไปแล้วนะครับ ไม่อาจารย์คืออาจารย์ต้องเข้าไปใช่ปะ
ครับ
อาจารย์ต้องเข้าไปโวยวายแต่ตอนนี้ผมก็ต้องถือโทรศัพท์ด้วย
ได้ครับ
ผมก็ถือเค้กเข้าไปด้วยอาจารย์โวยวายไปเลย
เออ
แล้วคือผมก็จะบอกว่าอะไรกันแล้วผมจะเข้าไปเอาละถ้าผมแบบจะเข้าไปสมทบด้วยตอนนี้จะไม่มีใครจับกล้องไงถ้ามีคนจับกล้องให้นะจริงๆเดือดกว่านี้บอกเลย โอ้
ดังแน่
เดือดกว่านี้มันกว่านี้แน่ ดูทุกคนถึงแล้วว้าวว้าว ดูต้นทางให้ดีต้นทางให้ดี ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วทุกคน
งานเข้างานเข้า
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว ดู อี พี ต่อไปครับ Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you.
Happy
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาอย่าเพี้ยนดิ Happy birthday Happy birthday to you ตาตาตา Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday ไม่
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
ต้องพอแล้วล่ะเพราะคุณเพี้ยน Day to you อ่ะอธิษฐาน
ฮะ
ก่อน
ขอให้ผัวอยู่ในโอวาท
อ่า
ขอให้ลูกชายเป็นที่น่ารัก
เอาไป
ขอ
เร็ว
เอา
ให้ซันดัง
จุดจุดจุด
ที่อื่นดีกว่าวะเนี่ย
ดัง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 
สาธุน้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆซูมเลยซูมนี่เลย คือตอนแรกเขานั่งเครียดอยู่นะครับนั่งเครียดทุกคนสังเกตนะครับเพราะว่าผมผมปั่นกันตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
ปั่นโศกปั่นโศกปั่นโศก
ว่าเห็นแล้ว
หนึ่งศิรกร
ต่อเลยครับคือแบบอะไร
ปั่นโศก อะ
ปรมิน
อย่าเลยพอเลย ปั่นโศกอุ้ยร้อน
เออเอาต่อเลย
เอา
โอเคไม่กินละมั้งอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องกินอะ
ปรมิน
อะไรอะ
ทำไมดับยากแล้ว
เอาเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยลงทุนโอ้โหกระเด็นเลย
เอาดูบอล
น้ำลายอะ น้ำลาย
ไม่เรากินกันเองอยู่แล้ว มีสามคนครับไม่ต้องกลัวโอ้ยร้อน อ่ะ
พอเอาไปเก็บข้างนอก
โอเค ครับมา thank you นะครับ
เละ
คือนะครับเราต้องช่วยกันเป่าครับนี่แขนพองเลยฮะเหมือนเวรกรรมตามทันครับอย่าทำตามนะครับอันนี้เป็นทำให้เขาปวดประสาทไปแล้วนะครับแล้วก็คนนี้เข้ามาคุยโทรศัพท์แบบปั่นนะครับสรุปแล้ว
แล้วเนี่ย
เค้กกินได้ไหม
อืม
แต่กินกินกันสามคนครับ
รอ รอแล้วปั่นกระเด็นเล่นเล่นตามมันเละหมดเลยโอ้โห
นี่ครับ วันเกิดอาจารย์นะครับ อี พี หน้าทำอะไรรอดูครับ